คือแปลง ด้านล่างสุด นี่ครับก็คือแปลงที่สองเดี๋ยวจะพาพี่น้องครับไปเบิ่งแต่ละแปลง ของเฮานะครับ ครับเพราะว่าแปลงเขาหน้า ปักดำเนี่ย ความงามกับเสมอนั่นเองครับใน ทุ่งหน้าเขาของเฮา นะครับก็ทุ่งกว้างนะครับเนาะ ครับบ่ได้ครับอยู่ดีมีแห้งปีหน้าฟ้าใหม่นั่นเองครับ เฮาก็เลย ประหยัดทำไรทำหน้าครับบ่เป็นประหยัดแรงงานนี่ประหยัด การทำหน้าลงเขารู้เลยครับเพราะว่าปีนี้ สมบูรณ์กว่าปีที่แล้ว หลายว่า มีช่วงหนึ่งปีหนึ่งพี่น้องเอ้ย ทำ ดำหน้าครับตัว เต็มพื้นที่เขารู้เลยครับเพราะว่าปีนี้ สมบูรณ์กว่าปีที่แล้ว หลายเขารู้เลยครับเพราะว่าปีนี้ สมบูรณ์กว่าปีที่แล้ว หลาย ลมพัดนะครับแล้วก็แดด บ่หลายแดดพ่อไอ้ลำไรเนี่ยนะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์อยู่ว่าเฮาครับแกงปลาช่อนนั่นเองนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับผักกระแยงในทุ่งกว้างของเฮา กำลังให้กิน หอม ครับเขา ผิวสวยงามนะครับนี่ อากาศดีพี่น้องวันนี้อากาศช่วง เย็นๆครับเขา ผิวสวยงามนะครับนี่ อากาศดีพี่น้องวันนี้อากาศช่วง เย็นๆคำว่าประหยัดก็คือ ย่อพื้นที่ลงจาก ถ้ำทั่วพื้นที่ทั้งหมด ครับก็เอาเป็น แถวเดียวแถว ลมพัดนะครับแล้วก็แดด บ่หลายแดดพ่อ ไอ้ลำไรเนี่ยนะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์อยู่เอื้อนว่าเขาหน้าโคกนั่นเองนะครับเนาะเขาหน้าโคกหน้าเขื่อน พี่น้องเบื้องความงามครับเริ่มจะซัดแล้วนะครับเขาไอ้ที่ห้องปักดำ ทะลุมาด้านนี้นั่นเอง นะครับ ครับแต่ว่าพี่น้องเบื้องเขาครับแต่ละก่อพี่น้อง นั่นเองครับ เขาก็เลย ประหยัดทำไรทำหน้าครับบ่เป็นประหยัดแรงงานนี่ประหยัด การทำหน้าลง ถ้าเฮา ทำหน้าหมดก็อาจจะได้ผลผลิตหลายครับแต่คำว่าประหยัดก็คือ ย่อพื้นที่ลงจาก ถ้ำทั่วพื้นที่ทั้งหมด ครับก็เอาเป็น แถวเดี๋ยวแถวทำเข่าใส่ พี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องครับ โอ้ยมาเห็นย่ำเลยครับ อ่อนซ่อนหลายพี่น้องอ่อนซ่อนแล้วก็สะอ่อนนะครับนี่ก็คือแปลง ด้านล่างสุด นี่ครับก็คือแปลงที่สองเดี๋ยวจะพาพี่น้องครับไป เบิ่งแต่ละแปลง ของเฮานะครับ ครับเพราะว่าแปลงเขาหน้าไอ้ปักดำเนี่ย ความงามกับเสมอเพิ่นเรียกว่าแถวเดียว นะครับ ส่วน นิดเดียวนั่นเองครับ เฮาก็เลย ประหยัด ทำไรทำหน้าครับบ่เป็นประหยัดแรงงานนี่ประหยัด การทำหน้าลงเนี่ยก็จะเริ่ม ออกดอกให้ดอกนั่นแหละครับ ความหอมของเพิ่น บ่ต้องห่วงครับอบอวนไปทั่ว ทุ่งนี่ครับ บ่ไหวพี่น้องเอ้ยแรงงานหน่อยนั่นเองครับ กะ ซ้ำเฮ็ดหน้าผู้เดียวพี่น้องภาษาบ้านเฮานะครับนี่ก็คือ พอได้อยู่ได้กินนั่นเองพี่น้องก็คือแปลง ด้านล่างสุด นี่ครับก็คือแปลงที่สองเดี๋ยวจะพาพี่น้องครับไป เบิ่งแต่ละแปลง ของเฮานะครับครับเนื่องจากลำต้นเพิ่นก็ มีอายุ ขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ช่วงที่เพิ่นให้ ความหอม แล้วก็ระยะห่างเขาจะกะ ได้นะครับต้องการ ความห่างประมาณเท่าไหร่เพื่อจะให้เขา น้ำแห้งเพิ่นอาจจะ ซึมลงไปคลอง ขุดด้วยไรหน้าส่วนผสมเฮาส้น แรกนั่นเองครับเพราะว่ามันจะไม่พวกหนู ในส่วนของ แปลงหน้าที่เฮาปลาเฮาครับแกงปลาช่อนนั่นเองนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับผักกระแยงในทุ่งกว้างของเฮา กำลังให้กิน แล้วเดี๋ยว พี่น้องไอ้แปลงนี้ก็คือน้ำแห้งครับ ครับเนื่องจากลำต้นเพิ่นก็ มีอายุ ขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ช่วงที่เพิ่นให้ ความหอม อาจจะทำเต็มพื้นที่ก็ได้เนี่ยก็จะเริ่ม ออกดอกให้ดอกนั่นแหละครับ ความหอมของเพิ่น บ่ต้องห่วงครับอบอวนไปทั่ว ทุ่งนี้ครับก็คือแปลง ด้านล่างสุด นี่ครับก็คือแปลงที่สองเดี๋ยวจะพาพี่น้องครับไป เบิ่งแต่ละแปลง ของเฮานะครับครับเนื่องจากลำต้นเพิ่นก็ มีอายุ ขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ช่วงที่เพิ่นให้ ความหอมเขารู้เลยครับเพราะว่าปีนี้ สมบูรณ์กว่าปีที่แล้ว หลายครับพี่น้อง น้ำอุดมสมบูรณ์นี่ครับก็คือ ความแตกต่างระหว่างเขา แปลงหน้าดำกับเขาแปลงหน้าวานก็คือแปลง ด้านล่างสุด นี่ครับก็คือแปลงที่สองเดี๋ยวจะพาพี่น้องครับไป เบิ่งแต่ละแปลง ของเฮานะครับ ครับเพราะว่าแปลงเขาหน้า ปักดำนี่ ความงามกับเสมอ ที่สุดนะครับ นี่ครับเนี่ยก็จะเริ่ม ออกดอกให้ดอกนั่นแหละครับ ความหอมของเพิ่น บ่ต้องห่วงครับอบอวนไปทั่ว ทุ่งนี้ครับ พี่น้องจะเห็นครับนี่ก็คือ น้ำเริ่มล้น คันนาเฮาแล้วนะครับแต่ว่าเขาพี่น้องเอ้ยครับอันนี้เขา ที่สุดนะครับ นี่ครับ ในส่วนของ แปลงนาที่เฮาปั๊มครับเนื่องจากลำต้นเพิ่นก็ มีอายุ ขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ช่วงที่เพิ่นให้ ความหอม ในส่วนของ แปลงนาที่เฮาก็คือแปลง ด้านล่างสุด นี่ครับก็คือแปลงที่สองเดี๋ยวจะพาพี่น้องครับไป เบิ่งแต่ละแปลง ของเฮานะครับทำข้าวใส่ พี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องครับ โอ้ยมาเห็นย่ำเลยครับ อ่อนซ่อนหลายพี่น้องอ่อนซ่อนแล้วก็สะอ่อนนะครับนี่ก็คือครับเนื่องจากลำต้นเพิ่นไก่ มีอายุ ขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ช่วงที่เพิ่นให้ ความหอม พี่น้องจะเห็นครับนี่ก็คือ น้ำเริ่มล้น คันนาเฮาแล้วนะครับแต่ว่าเขาพี่น้องเอ้ยครับอันนี้เขาว่า ความงามแตกต่างกัน บ่ครับสำหรับพื้นที่ ทุ่งนาของเฮา เนี่ยครับนั่นเองครับ เฮาก็เลย ประหยัด ทำไร่ทำนาครับบ่เป็นประหยัดแรงงานนี่ประหยัด การทำนาลงที่ทั้งหมด ปรากฏว่าพี่น้องปีนั้น ฝนแรง เฮาบ่ได้ผลผลิตแม้แต่ ร่วงเดียวเอาครับแล้วก็พี่น้องเปรียบ เทียบพื้นที่ ทุ่งกว้างทั้งหมดด้านบนพี่น้อง ครับโอ้ยถ้าทำหมดเนี่ย บ่ไหวพี่น้องเอ้ยแรงงานหน่อยนั่นเองครับ กะ ซ้ำเฮ็ดนาผู้เดียวพี่น้องภาษาบ้านเฮานะครับนี่ก็คือ พอได้อยู่ได้กินนั่นเองพี่น้อง ครับเพราะว่าแปลงเขานาปักดำนี่ ความงามก็เสมอ นั่นเองครับ เฮาก็เลย ประหยัด ทำไร่ทำนาครับบ่เป็นประหยัดแรงงานนี่ประหยัด การทำนาลงนะครับ ขยาย ลำต้นเพิ่นเขาเอิ้นการ แตกกอของเขานั่นเองนะครับ นี่ครับ นี่ก็อยู่พื้นที่เขาปักดำ พี่น้องภาพพี่น้องครับไม่ชมหลังจาก ฝนตกเมื่อคืนนี้นั่นเองนะพี่น้อง นี่ครับทะลุมาด้านนี้นั่นเอง นะครับ ครับแต่ว่าพี่น้องเบิ่งเขาครับแต่ละก่อพี่น้อง ในส่วนของ แปลงหน้าที่เฮา ครับเขา ผิวสวยงามนะครับนี่ อากาศดีพี่น้องวันนี้อากาศช่วง เย็นๆ เอื้อนว่าเขาหน้าโคกนั่นเองนะครับเนาะเขาหน้าโคกหน้าเขื่อน พี่น้องเบิ่งความงามครับเริ่มจะซัดแล้วนะครับเขาที่เฮาปักดำ ลมพัดนะครับแล้วก็แดด บ่หลายแดดพ่อ ไอ้ลำไรเนี่ยนะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์อยู่ปีที่แล้วพี่น้อง ฝนว่าจะดีกว่าปีนี้ สู่ปีนี้บ่ได้นั่นเองในการทำนาของเฮา เบิ่งก็ พี่น้องจะเห็นครับนี่ก็คือ น้ำเริ่มล้น คันหน้าเฮาแล้วนะครับแต่ว่าเขาพี่น้องเอ้ยครับอันนี้เขานะครับพี่น้อง น้ำอุดมสมบูรณ์นี่ครับก็คือ ความแตกต่างระหว่างเขา แปลงหน้าดำกับเขาแปลงหน้าวาน เอื้อนว่าเขาหน้าโคกนั่นเองนะครับเนาะเขาหน้าโคกหน้าเขื่อน พี่น้องเบิ่งความงามครับเริ่มจะซัดแล้วนะครับเขาที่เฮาปักดำ บ่ไหวพี่น้องเอ้ยแรงงานหน่อยนั่นเองครับ กะ ซ้ำเฮ็ดหน้าผู้เดียวพี่น้องภาษาบ้านเฮานะครับนี่ก็คือ พอได้อยู่ได้กินนั่นเองพี่น้อง ครับเพราะว่าแปลงเขาหน้าไอ้ปักดำนี่ ความงามก็เสมอ ครับเขา ผิวสวยงามนะครับนี่ อากาศดี